นี่ฮะ แม่ของ เจ้านกน้อยนกปรอดฮะก็คือเป็นนี่ฮะนกปรอดแม่ของเขาฮะ ก็มีลักษณะแบบนี้แหละนี่คือนกปรอดสวนนะฮะ ตัวจะมีสีออก เทาๆเหลืองๆฮะ ก็เป็นนกอยู่ตามสวนของพวกเราเนี่ยแหละนะ น่ารักฮะสวยงามนะฮะ วันนี้ได้เห็นแม่เขาด้วย วันนี้มาเยี่ยมลูกเขานะ แต่ พอเขาเห็นเราอยู่ใกล้ๆรังของเขาเขาก็จะ ร้องส่งเสียงนะเตือนเหมือนกับ ไล่ฮะเหมือนเหมือนกับไล่เรานะนะ นี่ ถ้าเขาเห็นว่า ตรงนี้มันปลอดภัยสำหรับ ครอบครัวของเขาสำหรับลูกเขาเขาก็ นะ มาสร้างรังนะก็คิดว่าตรงนี้ปลอดภัยสำหรับเขาแหละ นะก็มาสร้างในสวนของน้าเล็ก น้าเล็กก็แค่ถ่ายรูปเฉยๆจ้านะ นี่แหละ เนี่ยก็มารู้จักกันฮะนี่นกปรอดสวนนะฮะ เดี๋ยวไปเยี่ยมลูกกันหน่อย ดูซิว่าลูกเป็นยังไงบ้างวันนี้วันที่สองโอ้ยพี่น้องนะดู สองตัวนะหิวมากๆเลยฮะนะ ร้อง นะยังไม่มีเสียงฮะนะ เพิ่งจะ วัน ที่สองนะ เสียงยังไม่มี นะ แต่ตอนนี้หิวมากๆนะฮะ ผิวดำเข้มเลยฮะนะ ตาโตนะปากกว้าง โอ้เอาหงอยหลับแล้ว ไม่ไหวเหนื่อย นี่แหละ ธรรมชาติฮะ รอฮะ ตาก็ยังไม่ลืมนะก็รออย่างเดียวฮะ รอแม่มา อ่าเอาอาหารมา ป้อนนะ ตอนนี้น้าเล็กก็ได้ศึกษานะได้ความรู้เพิ่มเติมว่าตั้งแต่วางไข่จนถึงฟักเป็นตัวเนี่ย ประมาณสองสัปดาห์นะ ประมาณสองสัปดาห์แล้วก็ ตั้งแต่ฟักออกจากไข่แล้วก็ บินได้ก็ประมาณสองสัปดาห์สรุปแล้วก็ประมาณสักหนึ่งเดือนนะในการที่จะ วางไข่แต่ละครั้ง และออกมาเป็นตัว นะ สามารถบินได้นะก็คือประมาณเดือนหนึ่ง อ่ะเนี่ยแหละ ก็อยากจะให้ช่วยๆกันนะช่วยกันดูแลนะพวกนกน้อยๆเหล่านี้นะอย่าไป ทำร้ายเขานะอย่าไปทำร้ายแม่เขา เพราะว่ายังมีลูกน้อยที่เขารออยู่เนี่ยอย่างเงี้ย หรือบางคนที่คิดจะเอาลูกไปเลี้ยงนะ ก็คิดว่าสงสารหัวอกแม่เขาด้วยนะฮะ เหมือนคนเราแหละเวลา ลูกหายลูก เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหหัวใจมันแทบสลายฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ